มัธยมเพชราวุธไม่ไปไหนเลย ยกมือสูงๆโอ้โห ลงชื่อไว้เลยนะ
ก็จบจากมัธยมศึกษาที่เพชราวุธเหมือนกันนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ น้องก็สามารถต่อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะเพชราวุธมีถึงม.3 นะคะ น้องๆที่สามารถแบบ ไม่อยากต่อที่นี่แล้วแล้วแบบไปต่อที่อื่นแล้วแบบไม่ติดให้น้องๆกลับมาที่โรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนนี้สามารถพาน้องจบม.3 ได้เหมือนกันนะคะ พาน้องไปสู่เส้นทางดีๆเหมือนพี่3คนได้เหมือนกันนะคะ
ก็อย่างที่พี่เขาได้พูดมาเบื้องต้นนะครับถ้าว่ามีใครสนใจที่จะเรียนต่อนะครับ ก็ดีเช่นกันครับหรือว่าใครอยากจะไปสมัครต่อ ก็ดีครับ แต่สำหรับพวกพี่เองพี่ จบม.3 จากที่นี่และได้ไปต่อโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะติดหรอกครับ แต่ว่าได้อาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ หลายๆท่านนะครับที่ช่วยอบรมสั่งสอน และ ให้ความรู้แก่พี่นะครับจนพี่สามารถสอบติดช่างฝีมือได้ครับ
พี่ก็จบจากโรงเรียนเพชราวุธเหมือนกันนะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะก็ได้เลือกที่จะศึกษาต่อในอาชีวะนะคะหรือว่าเรียนเป็นสายก็คือแยกกันเรียนแบบไม่ได้เรียนรวมนะคะก็ อยากให้น้องๆนะคะมาเรียนเพชราวุธนะคะน้องก็จะจบมามีคุณภาพเหมือนพี่แล้วก็เหมือนพี่ค่ะขอบคุณค่ะ